สวัสดีครับ ซึ่งวันนี้ผมก็กลับมาแคสเกมอีกครั้งละเพราะว่า เอ้ย ใครโทรมาวะ โอ้ ไอเชฟ
คุณสลับละเล
โอ้ มิสเตอร์ทานาน่าผมกำลังอัดคลิปอยู่
อัดคลิปอยู่นะสินะ
ใช่ ไอเชฟ นี่ เดี๋ยวผมส่งดู
อัดคลิปอยู่สินะ
เดี๋ยวแคปให้ดู
เออมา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 
เอาออมเล็ต โอเค ช่างมันเพื่อนผมโทรมา ซึ่งผมก็บอกไว้ว่าผมงั้น กลับมาทำเกม minecraft อีกครั้งหนึ่ง โดยไม่ได้ทำมาหลายวัน หลายสัปดาห์แล้วล่ะ แล้วก็ช่วงนี้ผมเอาแต่ลบคลิปที่มันไร้สาระมากไป แล้วผมโอเค ตอนนี้จะกลับมาเล่นเกม minecraft อีกครั้ง เพราะว่า ผมอยากให้เหมือนในเก่าใครมาวะ โอ้โห คุณมา ตอนนี้ขอไปก่อนนะ บ๊ายบาย แต่ผมจะมาค่อยตัดต่อคลิปทีหลังเพราะว่าคนมาครับ บายละ